เมื่อฉันอยากจะดู
สวัสดีค่ะพบกับช่อง When I Want to See เช่นเคยนะคะ เพลงนี้ก็คือแฟนคลับของตัวศิลปินขอมาเนาะ เพลงที่มีชื่อว่า High Style นะคะของ Soloist นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาฟังกันเลยนะ
Boy on the track.
แค่ดอกไม้ฉันยังตั้งตาคอยคนย้ำใจลอยคนคอยใจจะขาด ถ้าเกิดใจดีพี่ก็แบ่งปันหน่อย และแค่เพียงเล็กน้อยใช่ว่าหาได้ในตลาด หยุดมันไปกี่ครั้งแล้วสุดท้ายฉันก็กลับมาเจอ เปิดฟังเพลงยังเติมในขณะที่กูนั้นก็ยังเติม feel แม่งโคตรจะดีกูมีอะไรทำกันไปเพลินๆบอกกูว่าเปลี่ยนไปทั้งที่มึงไม่รู้จักกูเลยเย็ดเปลี่ยนฝากสังคมที่แม่งวุ่นวายไม่รู้อะไรของมันเออาจจะเอาให้ตายชิบหายกันไม่เว้นวัน กูเพียงแค่พ่นควันไม่แม้จะคิดทำลายกัน ก็แรปอยู่ในสตูเขาให้กูมาก็คือสตังค์ถ้ามึงไม่ใช่ศัตรูก็ไม่เสียเวลาลงไปไปฉัน มันเสียเวลาของกูมันเสียเวลาแฟนเพลงเขาฟัง หายสาวกูฮอตมันทิ้งมึงห่างแบบลิบเลี้ยวไหวพริบมึงอย่าให้ขาดไม่งั้นมึงอาจจะโดนหิ้วในสัตว์ก็ใช้ชีวิตไม่ประมาทถ้ามันขาดก็ต้องเติม yes still the same ดิมกูทำกันมาก็ทีมเดิม but now I'm feeling good มาแบบ smooth เนี่ย feeling high high เซ็งกันทุกคนกฎหมายมันแรงแรงมันยังไม่เสรีตัวทีแล้วโคตรแพงนะแดนนี้มีต้นกัญชา กูเคยลำบากลำบนพูดไปแล้วใคร feel like me สู้ไปจนถึงวันสุดท้ายเชื่อว่าต้องไม่ตาย V S O L O และ I S T ใน my name they call me กูอยู่กับสาวคนที่มึงต้องการ yeah สาวเข้ามากระซิบว่า she don't need your dick get out of my zone มา my enemy cause I think I do and I do it big yeah บางก็สูบจริงจัง บางก็สูบเล่นๆ ก่อนก็ยำบุหรี่แต่ว่าตอนนี้มายำยาเส้นนะพวกกู high style สไตล์พวกกูชัดเจน ชัดเจนกันซะจนนะคุณตำรวจเขาต้องเพ่งเล็งนะกัน You already know พี่พก flow มากับควันจะกี่วันถึงกี่วันพี่ก็เติมกันเหมือนเดิมไม่อยากจะพูดอะไรก็เชิญนะเพราะชีวิตมันต่างกันนะต่างก็มีเส้นทางที่เดินกูมีจุดหมายที่สำคัญนะ หายกันทุกเวลาจนคิดว่ากูนั้นน่าจะตายแต่น่าเสียดายที่มันไม่ตายเพราะควันกัญชา แม้กูภาวนาทุกครั้งที่กูออกบ้านไป เจอผู้คนมากมายมันรู้แค่หน้าไม่รู้ใจ ต้องออกมาเจอกับความเป็นจริงว่าอุปสรรคผ่านมาก็ไฟไม่มีอะไรฟรีๆ no กูนะ high style นะไม่ใช่พวกไฮโซ และกูไม่สะทุนแต่ว่าพวกกูหยาบโลน เสียเวลากูลอยประเดี๋ยวเดี๋ยวมึงนั้นอาจจะโดน ชีวิตของมึงเองแล้วต้องเสือให้ใครมา control ใช้ชีวิตไปใส่โง่ทุกๆคนก็ต่างมี choice นะมึงจะถอยหรือมึงจะสู้นะเอาให้แม่งได้รับได้รู้ว่ากูไม่ดีไม่แพ้ใคร ที่พยายามมานานที่กูพยายามชนะใจ หมดเวลาจะท้อแล้วกูก็ลุกขึ้นมาทำ ตอนกูล้มแล้วพวกมึงข้ามกูไปยังจำมันได้ กูเคยลำบากลำบนพูดไปแล้วใคร feel like me สู้ไปจนถึงวันสุดท้ายเชื่อว่าต้องไม่ตาย V S O L O และ I S T ใน my name they call me กูอยู่กับสาวคนที่มึงต้องการ yeah สาวเข้ามากระซิบ ว่า she don't need your dick get out of my zone I'm my enemy cause I think I do and I do it big yeah
โอเค เพลงนี้ อ่า เพลงนี้นะคะ HIGH STYLE เนาะ ซึ่งเนื้อหาเพลงเป็นแนวแบบ everyday แต่งจากชีวิตแบบ everyday ของเขาเลยเนาะ เท่าที่ฟังมานะ แต่ชอบทำนองกับดนตรีมากๆ ทำนองดนตรีจังหวะการร้องอะ่ะ คือแบบมัน mood มันมันมัน mood นะ เปิดมาด้วยดนตรีแซกซ์ซึ่งมันมันทำให้เราถึงแบบ
Boy on the track.
ชอบหลายหลายครั้งคือเราจะเราจะชอบการใช้ดนตรีแซกเข้ามาเป็นดนตรีประกอบ เพราะเรารู้สึกว่าดนตรีแซกโซโฟนมันจะช่วยเพิ่มมิติของดนตรี อันนี้เท่าที่อันนี้จากที่ฟังนะ พูดจากคนฟังฟังแล้วรู้สึกสัมผัสถึงความเป็น mood ของอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีความหลงไหล มันมีความแบบอดีตชวนให้นึกถึงมันเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ การที่จะใส่ดนตรีตรงนี้มา มันทำให้เรารู้สึกแบบว่นเวอร์ได้จากดนตรีอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกชอบนะสำหรับใครที่ใส่ดนตรีแซกเข้ามาหลายๆครั้งที่ฟังคือดนตรีแซกมันทำให้เรารู้สึกถึงความเป็นคลาสสิกหรูดูดี หลงไหล ชวนนึกถึงความฝันคือมันเป็นดนตรีที่เรามองว่ามันเป็น mood ในโทนนั้น เราจะจะ adapt ยังไงให้มันให้เรานึกถึงสิ่งนั้นๆ เราแค่รู้สึกชอบนะ ส่วนเพลงนี้การที่แบบเขาแต่งคือเขาแต่งดนตรีได้ mood และจังหวะการร้องคือมันมันมันดีมากๆเลย แล้วชอบชอบท่อนชอบท่อนนี้ รู้สึกว่าจังหวะร้อง mood มาก
สาวคนที่มึงต้องการ yeah สาวเข้ามากระซิบ ว่า she don't need your dick get out of my zone มา my enemy cause I think I do and I do it big yeah บางก็
เออ ชอบท่อนนี้แล้วก็เท่าที่บอกนะคะ ก็คือชอบ part นั้นแล้วก็ชอบการขึ้นด้วยดนตรีแล้วก็จบด้วยดนตรี แซกโซโฟน เท่าที่ฟังมาคือมัน มันดูสวยมันดูแบบ ขึ้นสวยลงสวยอะนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ เท่าที่ฟังมาเราก็บอกบอกไปตามความรู้สึกที่ฟังเพลงนี้เนาะเรามองว่าเพลงนี้ เขาแต่ง mood ถ้าจากหลังจากที่เราฟังเพลงนี้เรารู้สึกว่า เขาแต่งดนตรีแล้วก็ร้องได้ mood มากๆนะ แล้วก็ชอบการขึ้นด้วยดนตรีแซกแล้วก็ลงด้วยดนตรีแซกชอบท่อนที่แบบ การร้องของเขาท่อนมันแบบเขา เขาเรียกอะไรวะมันเป็นเทคนิคของเขาแหละแต่ว่าเราเองก็ก็ชอบใน mood นี้เหมือนกันนะคะ โอเค ก็ขอจบการทำ reaction เพลงที่มีชื่อว่า HIGH STYLE ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ของ SOLOIST นะ ถ้าใครมีข้อเห็นต่างหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่าเราเอง ไม่ใช่ คนที่อยู่ในวงการดนตรีหรือเก่งดนตรี ฉะนั้นแล้วเราฟังเพลงเราก็ใช้ความรู้สึกที่ฟังว่าคุณรู้สึกยังไงเวลาเราฟังแล้วแบบเราก็จินตนาการเอาเนาะก็ถ้า มีคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ